นะ มาเป็นอธิการบดีกลับไม่ ได้แย่เท่าที่คิดนะฮะกลับไม่ได้แย่เท่าที่คิดนะครับ คราวนี้
แล้วมันจะมีเส้นเลี้ยว
ที่มัน ธรรมศาสตร์มันจะเริ่มนะฮะ จะค่อยๆเริ่ม
ล็อกล้อน่ะ
หมายถึงว่าผู้ อำนาจทางการเมืองหรืออำนาจฝ่ายบริหารเนี่ยที่
ตรงนี้วงเวียนใช่ไหม ตรงนี้มันจะเป็น
จะมาคุมธรรมศาสตร์มากยิ่งขึ้นมากยิ่งทุกทีเนี่ย
เลี้ยว นี่จะเลี้ยววงเวียนจะเลี้ยวมา
เราจะพบตั้งแต่สมัย
ทีนี้
สฤษดิ์เป็นต้นมา
เรา ออกมา
เมื่อจอมพลสฤษดิ์ทำรัฐประหารเดี๋ยวจะหมดเวลาบอกด้วยนะฮะ
เดี๋ยว ที่แล้ว
เมื่อจอมพลสฤษดิ์ทำรัฐประหารนะฮะ จอมพลสฤษดิ์ในระยะแรกก็ส่งนักกฎหมาย เรียกว่านักกฎหมายฝ่ายรัฐประหารนะฮะชื่อหลวงจำรูญ นะหลวงจำรูญใน หลวงจำรูญในติศาสตร์หลวงจำรูญนี่เป็นนักกฎหมายคนสำคัญในสมัยนู้นถ้าเราอธิบายกันสมัยนี้ก็เป็นเนติบริกรคนสำคัญของคณะรัฐประหารนะฮะ ก็ส่งหลวงจำรูญเนี่ยมาเป็นอธิการบดีแต่ต่อมาเนี่ยไม่หนำใจนะฮะ เมื่อจอมพลสฤษดิ์ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีหลัง2501เนี่ยได้มีการเปลี่ยนพรบมหาลัยและตั้งรองนายก ชื่อ พลเอกถนอม เราคงคุ้นชื่อนะฮะพลเอกถนอมกิติขจรมาเป็นอธิการบดีธรรมศาสตร์นะ
วงเวียนเนี่ย มีเลี้ยวซ้ายนะ
ส่ง พลเอกประภาสจารุเสถียรไปเป็น
ซ้ายแล้วก็สะพาน
อธิการบดีจุฬานะครับ
แล้วมี
คือพูดง่ายๆว่านะ
ตู้รถ
ส่ง
จอด
รองนายกมาเป็น รัฐมนตรีมาเป็น
แต่มันเลี้ยวเข้า
ผู้บริหารที่ธรรมศาสตร์ส่งรัฐมนตรีมหาดไทยไปเป็นผู้บริหารจุฬา
ทีนี้
ดังนั้นเราจะเห็นได้ชัดว่าการคุม
มันไม่ให้เข้าตรงนี้ลงมันจะวนมาจาก
นะ มัน นะการคุมเนี่ยมันมากขึ้นนะฮะ
จอดได้เราลอง
แล้ว ต่อมาพอถนอมขึ้นไปเป็นนายก ก็ได้ส่งรองนายกอีกคนหนึ่งนะฮะคือกรมนราธิปพงศ์ประพันธ์นะฮะ
ข้าง
เราฟังดูคิดว่าจะเป็นนักวิชาการหรือเป็นไม่ใช่นะจริงเป็นรองนายก
แต่ นี่แหละ
เป็นรองนายกอีกท่านหนึ่งเนี่ย
ไม่ได้หันไปมองรถ
กรมนราธิปนี่เองเป็นอธิการเรื่อยมาจนถึง2514นะฮะเพราะฉะนั้นเห็นได้ชัดว่าธรรมศาสตร์เนี่ยถูกคุม คราวนี้การคุมเนี่ยการคุมธรรมศาสตร์เนี่ยมันคุม ไปถึงอย่างอื่นด้วยนะอย่างเช่นนะฮะ การเลิกงานมาธรรมศาสตร์นะก็ผมทราบดีว่างานมาธรรมศาสตร์ที่7 มิถุนายนเนี่ย นะถูกลดความสำคัญลงนะแล้วให้ไปจัดวันที่10 ธันวาคมแทน นะ หนังสือเรื่องหาหรือเรื่องราวเกี่ยวกับอาจารย์ปรีดีหายเรียบเลยนะครับ เป็นเวลาเป็น10 ปีเนี่ยตั้งแต่2502เป็นต้นมาเนี่ยนะครับชื่ออาจารย์ปรีดีหายจากธรรมศาสตร์ นะ นั้นหนังสือ อะไรที่ออกไม่พูดถึงอาจารย์ปรีดีเลยนะครับแล้วก็มีการสร้างสัญลักษณ์ใหม่ ของธรรมศาสตร์นะก็คือเพลงพระนิพนธ์ยูงทองนะเข้ามาเป็นสัญลักษณ์ใหม่ของธรรมศาสตร์นะยูงเยิงเลยนะครับก่อนหน้านี้ไม่เคยมีนะ มา เรา2504เป็นต้นมานะฮะเลยธรรมศาสตร์ก็เลยกลายเป็นแหล่งของยูงทองนะตอนสมัยผมเข้ามาเรียนผมเคยเข้ามาเรียนนะก็อยู่มายูงทองกับเขาด้วยนะฮะ มากยิ่งกว่านั้นก็คือ <coughs> ราวๆ2505นะ เริ่มมีการโปรโมทเชื่อมโยงธรรมศาสตร์เนี่ยเข้ากับการตั้งโรงเรียนกฎหมายสมัยรัชกาลที่5นะตั้งแต่2505ต้นมาต่อมาเนี่ยการโปรโมทเรื่องโรงเรียนกฎหมายเนี่ยเข้มข้นชัดเจน และในที่สุดเนี่ยนะครับในธรรมศาสตร์ก็เลยมีการ ฉลองวันรพี นะดังนั้นอย่าแปลกใจเลยที่นักศึกษาที่เข้ามาในธรรมศาสตร์เนี่ยช่วง210เป็นต้นมาเนี่ยไม่เคยได้ยินชื่ออาจารย์ปรีดี และจำนวนไม่น้อยนี่รวมทั้งผมด้วยเนี่ยนะ เข้าใจว่ารพีเป็นคนก่อตั้งธรรมศาสตร์ คือเข้าใจว่าพระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์หรือกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์เนี่ยนะครับ เป็นคนตั้งธรรมศาสตร์นะไม่มีความรู้ใดๆเกี่ยวกับเรื่อง เกี่ยวเรื่องปรีดีพนมยงค์หลงเหลืออยู่เลย นะฮะ หลงเหลืออยู่เลยนะ นี่สมัยนี้คงนึกไม่ถึงว่าจะมีอย่างนั้นนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราเข้ามาก็จะคุ้นกับอาจารย์ปรีดีอาจารย์ป่วยนะฮะสมัยนั้นไม่มี นั้นไม่มีทั้งปรีดีไม่มีทั้งป่วยนะ นั่น มีแต่รพีกับนราธิปนะฮะ นั่นมีแต่รพีกับนราธิป อันนี้คือบรรยากาศของธรรมศาสตร์ในช่วง200หลัง2505ถึง2516นะครับหลังจากนั้นด้วยนะฮะ ช่วง14ตุลาแล้วเนี่ยนะครับก็ยังไม่มีอาจารย์ปรีดีนะฮะอาจารย์ปรีดียังไม่ได้รับการรื้อฟื้นอาจารย์ปรีดีจะมารื้อฟื้นหลัง6ตุลา เพราะฉะนั้นนี่นะเป็นช่วงใหญ่ๆที่ คราวนี้ ช่วงจำนวนผลิตเนี่ยมันที่มีการผลิตที่สำคัญก็คือ การผลิตนักศึกษาธรรมศาสตร์เนี่ยมากยิ่งขึ้นนะคือเมื่อก่อนนักศึกษาธรรมศาสตร์ก็เยอะนะฮะเพราะเป็นตลาดวิชาเหมือนตลาดกำแพง เยอะแต่จบน้อย นักศึกษาเยอะแต่จบน้อยเพราะว่าเรียนไม่ค่อยจบนะจำนวนมากเนี่ยเราต้องเรียนกันแล้วก็ต่ออายุกันเนี่ยนะครับ แต่หลัง2506เนี่ย คณะต่างๆขยายตัว คนจบเยอะขึ้น คณะที่มีความสำคัญมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยนะซึ่งก่อนง่ายๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสำคัญแต่หลังๆสำคัญมากขึ้นเนี่ยก็คือคณะบัญชี การที่คณะบัญชีสำคัญมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยมันแสดงว่าอะไร มันแสดงว่าธรรมศาสตร์ก็คือไม่ต่างจากมหาวิทยาลัยอื่น คือหนึ่งเป็นหนึ่งในแหล่งในการผลิตคน ไปเข้าสู่ระบบผลิตคนไปเป็นข้าราชการผลิตคนไปทำงานบริษัทห้างร้านนะผลิตคนนะฮะ วิชาต่างๆที่สอนมันก็มีการปรับเปลี่ยน นะฮะอย่างเช่นวิชากฎหมายคณะนิติศาสตร์เนี่ยก็เป็นการสอนในตัวกฎหมายในเชิงเทคนิค ในเชิงการใช้กฎหมายเนี่ยมากยิ่งขึ้นมากยิ่งกว่าจะไปเน้นประวัติศาสตร์กฎหมายหรือนิติปรัชญาคือพูดง่ายว่าผลิตนักกฎหมายขึ้นมาเนี่ยให้เข้าไปทำงานปุ๊บในบริษัทห้างร้านเนี่ยก็สามารถทำงานได้โดยที่ไม่ต้องไปสนใจ concept เรื่องอะไรนะสัญญาประชาคมเรื่องนิติปรัชญาเรื่องอะไรพวกนี้ก็จะถูกกลับมารื้อฟื้นในหลัง14 ตุลา นะ อาจารย์ที่สอนนี่ก็คือใช่ไหมอาจารย์ที่สอนก็คือส่วนจำนวนหนึ่งก็คือพวกพิพากษา ที่อยู่ในระบบอยู่แล้วนะ ทำงานเป็นผู้พิพากษาด้วยแล้วก็มาสอนในธรรมศาสตร์ด้วยเช่นเดียวกันอาจารย์คณะรัฐศาสตร์จำนวนหนึ่ง ก็คือพวกปลัดกระทรวงพวกผู้ว่าพวกอธิบดีทั้งหลายเนี่ยนะครับพวกนี้ก็จะมาสอนเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าจริงๆแล้วเนี่ยธรรมศาสตร์ในกระแสหนึ่งเนี่ย มันคือกระแสเดียวกับระบบ มันคือกระแสเดียวกับระบบราชการ นะฮะมันคือนะฮะแต่ในภาวะเช่นนี้เองเนี่ยนะครับนะ ไอ้ที่เราพูดกันในหัวข้อนี้นะครับธรรมศาสตร์สอนให้ฉันรักประชาชนเนี่ย ยังไม่เกิดเลย นะยังไม่เกิดเลย จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ 14 ตุลานะนักศึกษาเริ่มตื่นตัวนักศึกษาเริ่มเข้ามามีบทบาทต่างๆในสังคมมากยิ่งขึ้นธรรมศาสตร์จะเริ่มเข้ามามีบทบาทจริง ตอนปลาย สมัยถนอม มีการก่อรูปของกระบวนการศึกษานะ แล้วในที่สุดแล้วเนี่ยก็มีการนะ มีการสร้างคำขวัญขึ้นมาว่าฉันรักธรรมศาสตร์ เพราะธรรมศาสตร์สอนให้ฉันรักประชาชน นะ คำขวัญนี้คือธรรมศาสตร์สอนให้ฉันรักธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์ฉันรักธรรมศาสตร์เพราะธรรมศาสตร์ บอกตามตัวพวกตรงๆว่าเป็นผลิตผลของ 14 ตุลาจริงๆ เป็นผลิตผลของกระบวนการนักศึกษา 14 ตุลาโดยตรง แม้ว่าจะมีการอ้างอิงนะฮะว่า ศรีบุรพาคนเขียนเรื่องนี้ตั้งแต่ 2494 แต่สมัยนั้นไม่รู้มาก่อนว่าอ้างผิด นะต่อมาเนี่ยอาจารย์สมศักดิ์และคณะเนี่ย เป็นผู้เคร่งระเบียบวิธีทางประวัติศาสตร์นะคนที่จะมาบอกว่าไม่จริงอ้างผิดอ้างผิดนะแต่ผมว่าแต่ผมเนี่ยผมคิดว่าอ้างผิดหรือไม่ผิดเนี่ยมันไม่มีนัยยะเพราะว่า ผมคิดว่าถ้ามองว่าคำขวัญนี้เป็นผลิตผลของ 14 ตุลาของการศึกษาตุลามันก็ไม่ได้อ้างผิด นะ คือพูดหมายว่าศรีบูรพาจะพูดยังไงก็ตามอันนั้นเป็นเรื่องหนึ่งนะเดี๋ยวประโยคศรีบูรพาจริงๆเขาว่าอย่างนี้ เขาบอกว่าชาวมทกรักมหาลัยของเขาเพราะมหาลัยของเขา รู้จักรักคนอื่นด้วย นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมัยศรีบูรพาเขียนเนี่ยธรรมศาสตร์ยังเป็นมทกไม่ได้ชื่อธรรมศาสตร์ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย หมายถึงว่าพวกนักศึกษา14 ตุลาเนี่ยจากการเปลี่ยนคำซะเปลี่ยนจากมทกเป็นธรรมศาสตร์เปลี่ยนเนื้อหาใส่คำใหม่เข้าไปเป็นฉันรักธรรมศาสตร์สอนให้ฉัน เพราะธรรมศาสตร์สอนให้ฉันรักประชาชนเนี่ยนะครับ มันติดตลาดมากกว่านะสมัยที่ผมเข้ามาเรียนปี 17เนี่ยโต๊ะเลยนะฮะ นะเดินเข้ามาผ่านประตู ตอนนั้นตึกนี้ยังไม่มีตึกนี้สมัยนั้นเป็นเรียกว่าตึกยาวนะฮะ เป็นตึกที่ต่อเนื่องกับตึกโดมเนี่ยนะครับ มีป้าย สีดำๆอันใหญ่แขวนอยู่โยงระหว่างตึกกับลานโพ เขียนว่ารับใช้ประชาชน โอ้โห นะครับเมื่อนั้นปี 2517นะโอ้โหพวกเราเข้ามาเฮ้ยอะไรวะเนี่ย นะรับประชาชนนะงงเด็กนะนักศึกษาใหม่นะฮะงงเต็กเลยนะฮะ แต่โอเคนั่นมันนะ คือ ถูกว่ามันก็เป็นกระแสนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับผมคิดว่า อีก3 นาทีนะครับ จริงๆเนี่ยฉันรักธรรม ถ้าผมอธิบายเนี่ยผมจะคิดว่า ฉันรักธรรมศาสตร์เพราะธรรมศาสตร์สอนให้ฉันรักประชาชนเนี่ยมันเป็นคำขวัญใหม่มันคืออุดมการณ์ใหม่ นะที่มาพร้อมกับกระแส14 ตุลา และ มันถูกสถาปนาให้เป็นจิตวิญญาณธรรมศาสตร์ นะครับแต่ไงก็ตามนะผมก็ยังนะผม กระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันมาจากกับกระแสการต่อสู้ ของนิสิตนักศึกษาของนักศึกษาที่ต่อสู้เพื่อเอกราชความเป็นธรรมเพื่อประชาธิปไตยเนี่ยนะครับ ผมอธิบายเหมือนเดิมว่า มันไม่ค่อยเกี่ยวกับผู้บริหารหรอก นะฮะ ผู้บริหารทุกสมัยมาก่อนหน้านี้เนี่ยผมคิดว่าเขามีความจำเป็นอยู่แล้ว ที่ต้องประสานงานหรือต้องทำงานกับระบบนะอย่าง เอายกตัวอย่างนะถ้าเราจะพูดถึงสมัยถนอมเนี่ย อธิการบดีแบบถนอม กิตติขจร หรือกรมนราธิปเนี่ยนะฮะคงไม่เกี่ยวกับการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย คงไม่เกี่ยวกับการรับใช้ประชาชนอยู่แล้วเนี่ยนะครับ แม้กระทั่งอธิการบดีแบบสัญญาธรรมศาสตร์อาจารย์สัญญาอาจารย์สัญญามาจากไหนวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอาจารย์มาจากไหนนะ แต่อาจารย์ก็ไม่เคยเกี่ยวนะแต่อาจารย์สัญญาเป็นคนที่น่ารัก อาจารย์สัญญาเป็นคนที่ทำงานกับนักศึกษาได้ ก็นะ ฮะ อาจารย์สัญญานั้นเป็นตัวเชื่อมอาจารย์สัญญาธรรมศาสตร์มาเป็นอธิการบดีธรรมศาสตร์นะ ทั้งที่นะครับลองกลับไปดูประวัติศาสตร์นะนักศึกษาไม่ได้เลือก นะในการลงคะแนนเสียงของนักศึกษานั้นนักศึกษาเลือกอาจารย์ป่วยด้วยคะแนนเสียงจำนวนมากนะ แต่ในสุดแล้วในคณะผู้บริหารทั้งหมดที่พิจารณาแล้วเนี่ยนะครับแม้ว่านักศึกษาจะเลือกอาจารย์ป่วยแต่อาจารย์สัญญาดีกว่า <laughs> ก็เลยส่งอาจารย์สัญญามาเป็นอธิการบดีเนื่องจากอาจารย์สัญญาเป็นคนน่ารักนะส่งมาก็นักศึกษาสมัยนั้นก็ไม่ประท้วงนะ <laughs> ไม่เป็นไรนะก็น่าอาจารย์สัญญาเขาก็นะเขาก็เรียกว่า คือโดยส่วนตัวแล้วอาจารย์ก็เป็นคนดีนะทำนองนั้นนะอาศัยภาพพจน์รังสีมันเป็นคนดีนี่มันคนดีก็ช่วยอะไรได้เยอะนะฮะ นะผมเข้าใจว่าคนดีในสังคมไทยเนี่ยมีกำลังรังสีนะ <laughs> พอคุณได้รับการถามมาเป็นคนดีปั๊บเนี่ยนะแหม คุณจะมีรังสีมาปกคลุมตัวนะฮะคุณจะสามารถทำอะไรต่ออะไรได้เนี่ยนะอย่างไม่น่าเชื่อนะฮะ อาจารย์ให้อาจารย์สัญญาก็ไม่ค่อยเกี่ยวกับรับใช้ประชาชน นะ หลัง6 ตุลาพอเกิดเหตุการณ์6 ตุลาเนี่ยนะอาจารย์ป๋วย ต้องลี้ภัยแล้วก็ต้องลาออก คณะรัฐประหารเมื่อ6 ตุลาก็ส่งไม่ได้ส่งนะคัดเลือกนะฮะปรีดีเกษมทรัพย์ นะมาเป็นอธิการบดีปรีดีเกษมทรัพย์ก็คือใครก็คือหนึ่งในเนติบริกรในยุคสมัยนู้นนะแม้ว่าไหนก็ต้องขอโทษอาจารย์นะก็ยังหลังอาจารย์กลับตัวกลับใจนะยอมรับว่า นะยอมรับว่ามันมีการกระทำที่ผิดไปแต่ว่าเราก็ต้องพูดกันในเชิงประวัติศาสตร์ว่าเมื่อตอน6 ตุลานั้นหลัง6 ตุลานั้นอาจารย์ปรีดีเป็นอย่างนั้นจริงๆก็คือเป็นหนึ่งในกลไกนะ แม้ว่าอาจารย์จะมาเป็นคนโดยส่วนตัวอาจารย์จะมานั่งรักภายหลังนะฮะ ก็ตามนะแต่เป็นการนั่งรักหลังเหตุการณ์หลังที่อาจารย์ โดนถอดหลุดจากตำแหน่งแล้ว นะครับก็สรุปง่ายๆนะผมรู้สึกว่า พอมาถึงจุดนี้ผมสรุปในขั้นต้นก่อนนะว่า ผมก็เห็นใจอาจารย์ตู่นะฮะ <laughs> ในฐานะอาจารย์ตู่เป็นอธิการเนี่ย อาจารย์ตู่เนี่ยมีทางเลือกนะฮะ ท่านอธิการตู่เนี่ยมีทางเลือกสักกี่ทาง นะ จะทำยังไงดี อาจารย์ตู่จะถือธงนำ นิสิตธรรมศาสตร์ไปคัดค้านรัฐประหาร จะดีไหมเนี่ย คงลำบากนะฮะอาจารย์ตู่คงโดนปลดนะฮะ โดนปลดไม่พออาจจะต้องเหมือนผมเนี่ยถูกเชิญไปปรับทัศนคติ <laughs> นะครับว่าทัศนคติเนี่ยต้อง อาจารย์ตู่ต้องนั่งที่เบิ้มนะตอนนั้นนะครับ ผมคิดว่าก็คงลำบากนะก็คือดังนั้นผมคิดว่าผมเรามองกันแบบเข้าใจดีกว่านะครับ จะให้ท่านลาออกท่านอะไรคงลำบากกันนะฮะ นะเพราะฉะนั้นนี่เราก็เอางี้แล้วกันว่าถ้า ฝ่ายนักศึกษาพอทำอะไรกันได้โดยที่ท่านไม่เข้ามาทุบหัวไม่มารังแกว่าท่านก็ปล่อยก็ปล่อยกันไปมันจะดีกว่านะฮะโอเคผมจบข้อแรกแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาชัยนะครับ ก็ คนเห็นโลกมากแต่อธิบายโลกอีกแบบหนึ่งนะครับ บางที แหมไม่อยากใช้คำว่ายอมจำนนนะอาจารย์ปล่อยผ่านไปนิดนึงถ้าแอบคิดว่าถ้าอาจารย์สมคิดเป็นนายกแทนท่านประยุทธ์ด้วยจะดีมากนะครับธรรมศาสตร์น่าจะได้ตึกสวยๆแบบจุฬาหลายอันเลย นะครับ ก็อาจารย์ผมลืมแนะนำนะครับ coding ของเราและประชาชนนะครับ แต่ของอาจารย์สุภาชัยเนี่ยเสาหลักของแผ่นดินนะครับ เกียรติอะไรนะครับเสาหลักของแผ่นดินนะครับไม่ใช่เสาหักของแผ่นดินนะครับเสาหลักของแผ่นดินนะฮะ มีนักศึกษาดีเด่นของจุฬาหลายคนยกอย่างเช่นจิตติพัฒน์ ภิรมย์ภักดี